เริ่มข่าวแรกยังคงเกาะติดในเรื่องของการสมัครนะชิงเก้าอี้ของนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา
อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้ครับผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาทั้งสี่ทีมได้มีการร่วมกันประชันวิสัยทัศน์การพัฒนาเมืองโคราช
ค่ะ
ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาครับ โดยที่โรงแรมแคนทารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา สภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พร้อมรายงานผลผลงานของคณะกรรมการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยมีนายหัสดินสุวัฒนพงษ์เชษฐ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาพร้อมคณะกรรมการและสมาชิกเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงครับ โดยการประชุมทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดก็ได้มีการเชิญผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาทั้งสี่ท่านนะฮะร่วมแสดงวิสัยทัศน์นโยบายนโยบายการพัฒนาเมืองโคราชให้กับสมาชิกสภาอุตสาหกรรมได้รับทราบเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเองครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้การเปิดโอกาสให้ผู้ผู้สมัครนะฮะแสดงวิสัยทัศน์นั้นไม่ได้เรียงลำดับหมายเลขแต่ใช้วิธีที่ผู้ใดเนี่ยมาถึงก่อนก็ได้สิทธิ์แสดงวิสัยทัศน์นั้นก่อนครับ
เริ่มต้นจากนายจักรินทร์เชิดฉายผู้สมัครเบอร์สามกลุ่มโคราชเพื่อโคราชค่ะก็นำเสนอนโยบายหากได้เข้าไปเป็นนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาตนเองจะเร่งฟื้นฟูผิวจราจรใหม่ทั้งเมือง
อืม ครับ
ปรับปรุงระบบน้ำประปาค่ะส่วนในเรื่องปัญหาเศรษฐกิจได้ทำการออกแบบโครงการเชื่อมคูเมืองปรับปรุงคุณภาพน้ำคูเมืองใสภายในหกเดือนสร้างน้ำพุดนตรีสตรีทฟู้ดรอบคูเมืองขายอาหารทั้งกลางวันและกลางคืนให้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ดึงนักท่องเที่ยวเพื่อฟื้นเศรษฐกิจคนเมืองค่ะส่วนในเรื่องการแก้ไขปัญหาจราจรนะคะก็บอกว่าจะสร้างสกายวอล์กหน้าสี่สถาบันการศึกษาก็คือโรงเรียนเมืองโรงเรียนอนุบาลวิทยาลัยอาชีวศึกษาแล้วก็โรงเรียนสุรนารีค่ะโดยจะใช้พื้นที่ฝั่งตรงข้ามก่อสร้างอาคารจอดรถแก้ปัญหารถติดผู้ปกครองมารับลูกหลานตลอดจนการสร้างสภาพลเมืองให้ชุมชนเข้มแข็งค่ะด้วยการสนับสนุนงบประมาณหนึ่งล้านบาททุกชุมชนค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นเบอร์สามนะฮะคุณจักรินทร์เชิดฉายมาดูเบอร์สองบ้างฮะคุณประเสริฐบุญชัยสุขนะฮะผู้สมัครหมายเลขสองกลุ่มโคราชชาติพัฒนาชูโคราชเมืองหลวงของภาคอีสานครับเน้นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเมืองโคราชเช่นกัน ปรับปรุงถนนในเมืองแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งนะฮะสร้างเมืองสีเขียวร่มรื่นสะอาดคูเมืองต้องสวยน้ำใสสร้างคลองลำตะคองให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่และเสนอย้ายเรือนจำกลางนครนครราชสีมาเนี่ยนะฮะออกจากตัวเมืองเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เป็นปอดของคนเมืองครับ
ค่ะส่วนทางด้านนายอัคชาพรหมสูตรผู้สมัครเบอร์หนึ่งกลุ่มโคราชมหานครก็เสนอนโยบาย สี่ ซี ค่ะ สี่ ซี เนี่ยสามารถทำได้จริงภายใน เก้าสิบ วัน เพื่อยกระดับเทศบาลให้ติดลำดับ หนึ่งใน ห้า จากเทศบาลนคร สามสิบ แห่งทั่วประเทศ สี่ ซี ที่ว่าค่ะดังต่อไปนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะข้อหนึ่ง C ก็คือตัว Clean การบริหารเนี่ยต้องสะอาดปลอดโปร่งแล้วก็ตรวจสอบได้
อืม
ตัวเมืองต้องสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามค่ะ C ที่สองค่ะ Convenient นะคะสะดวกสบาย ซึ่งขณะนี้ปัญหาพื้นผิวถนนไม่เรียบน้ำประปาไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค น้ำท่วมขังซ้ำซาก ก็จะแก้ไขด้วยอุโมงค์น้ำใต้พื้นดินเพื่อเร่งระบายน้ำ C ที่สามค่ะ City of Safety ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทำการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ให้ครอบคลุมทั้ง เก้าสิบเอ็ด ชุมชน เพื่อป้องปรามปัญหาสังคมในทุกมิติ และ C ที่สี่ค่ะ C Care นะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น โครงการฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจซบเซา ปรับภูมิทัศน์และเพิ่มทางเดินทางทางเดินทางริมถนนราชดำเนินให้ใหญ่ขึ้น เหมือนกับถนนข้าวสาร เพื่อจัดกิจกรรมคนเดินถนนทุกวันนะคะเสาร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เป็นการกระตุ้นการซื้อขายในเขตตัวเมืองเก่า แล้วก็จะเพิ่มลานกิจกรรมให้กับคนเมือง แก้ไขปัญหาชุมชนแออัดอย่างถาวร พัฒนาการศึกษาโรงเรียนเทศบาลทุกระดับค่ะ
อืมมาดูอีกท่านครับเป็นเบอร์สี่นะฮะนายฉัตรสุภัทรวณิชผู้สมัครเบอร์สี่ครับกลุ่มเทศบาลก้าวหน้านะเขาก็บอกว่าต้องการเข้าไปแก้ไขปัญหาให้เทศบาลทั้งหมดสี่ข้อเป็นการแก้สี่แก้นะฮะและจะสร้างความก้าวหน้าให้เทศบาลในสี่ด้านอ่าก็เป็นสี่แก้กับสี่ด้านมีอะไรบ้างมาดูกันฮะ สี่แก้ประกอบไปด้วยแก้โครงสร้างพื้นฐาน แก้ต่อมาครับแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาจราจรและแก้การเมืองให้โปร่งใสปัญหาทุจริตเนี่ยจะต้องดีขึ้นและหมดไปนะฮะส่วนสี่ก้าวนะฮะหรือสี่ด้านที่บอกไปเนี่ยก็ประกอบไปด้วยก้าวแรกเป็นก้าวสังคมที่มีความมั่นคงทางสุขภาพ ตัวต่อมาครับก้าวสู่สังคมแห่งความเท่าเทียมกันทางเทคโนโลยีต่อมาครับก้าวสู่เมืองแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตและสุดท้ายครับก้าวสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลฮะ
โดยนายชัดก็ได้กล่าวอีกนะคะว่าในแต่ละชุมชนเนี่ยก็มีปัญหาแตกต่างกันออกไปนะคะตนเองแล้วก็ทีมเทศบาลก้าวหน้าพร้อมที่จะเข้าไปรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนนำมาเป็นนโยบายแล้วก็เข้าไปแก้ไขให้ตรงตามความต้องการให้กับพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งเราก็ได้นำเสนอนโยบายของทั้งสี่หมายเลขไปแล้วทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะคะที่จะพิจารณานโยบายของแต่ละหมายเลขว่านโยบายของหมายเลขใดที่สามารถนำไปทำอย่าง
อืม ครับ ใช่ครับ อืม
นำไปทำได้ในความเป็นจริงนะคะไม่ใช่นโยบายเพ้อฝันบางคนบอกว่าโอ๊ยมันจะทำได้จริงไหมนโยบายที่พูดมามันยากอยู่นะ
อืม อ่า อืม
บางคนบอกว่าจะทำพอถึงเวลาเลือกตั้งไปแล้วหายเงียบไปก็ไม่เห็นทำอะไรเลยเนี่ยแหละเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วเราลองดูว่านโยบายที่เขาเสนอมาแต่ละนโยบายเนี่ยสามารถทำได้จริงแล้วก็ทำได้ในช่วงระยะเวลาที่เขาบริหารสี่ปีหรือเปล่า
อืม ก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะฮะเพราะยังไงก็ตามวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยว่าเมื่อท่านตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกใคร
ค่ะ
อย่าลืมสุดท้ายตัดสินใจไม่พอนะ
อืม
ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสเดียวเลยนะ ที่จะมีการพัฒนาเมืองนครนครราชสีมาเพราะว่าถ้าเขาอยู่เนี่ยก็คือ
ค่ะ
สี่ ปี
อืม
นะ สี่ ปีถ้าดีๆเลยนะแต่ถ้าเป็นอย่างที่คุณชนิตภาบอกนะเมื่อกี้ว่ามาแล้วเงียบหายก็นั่นคือความหายไป
ใช่ค่ะ อืม ใช
สี่ปีอ่ะ
่ เสียเวลาไปอีก สี่ปี
อ่ะก็ต้องอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วครับยี่สิบแปด
อืม
มีนาคมนี้ฮะ
ค่ะ